สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาสิ่งดีๆที่คุณคู่ควรมาฝากกันสำหรับคนที่คิดว่าข้อมือยังไม่ดี โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ข้อมือจะดี แต่อาจจะดีไม่สุด เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเครื่องมือบริหารข้อมือชั้นยอดมาฝากนะครับ อยู่ในมือผมแล้วอันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะแบบงงว่าอ้าว มันก็ไม้แบตปกติมันจะบริหารข้อมือยังไงทานโทษนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้แบตปกติ อันนี้เรียกไม้แบตปกตินะครับ ไม้แบตปกตินะจะอยู่ประมาณ 4U เนาะก็อยู่ประมาณ 84-85 กรัมโดยปกติ
อ่ะฮะ
อันนี้เท่ากับไม้แบต2ไม้นะครับ นี่คือ Mycoach นะครับ160 นะครับ แต่เดี๋ยวอันเนี้ยมันเป็นรุ่นพิเศษที่สั่งมาทำมาเฉพาะผม เดี๋ยวเราจะมีขายรุ่นที่ไม่โหดขนาดนี้ นั่นก็คือ Mycoach 140 นะครับ Mycoach 140 ก็คือตามชื่อเลยก็คือน้ำหนัก 140 กรัม 140 กรัมเนี่ยมันก็เท่ากับไม้แบตเบาๆ 2 อันมัดรวมกันแล้วมาตีพร้อมกันนึกออกไหมแต่ปกติอะถ้าสมมติว่าเราอยากซ้อมข้อมือใช่ไหมครับบางคนก็จะเอาไม้เทนนิสไม้สควอชมาซ้อมอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันไม่ได้ท่าทางแล้วมันไม่ได้ grip ด้วยนึกออกไหม grip แล้วจับอย่างเงี้ยมันไม่ได้นึกออกไหมครับไม้เทนนิสมันก็จะ grip หนาๆเนาะหรือเราจะเอาไม้แบต2อันมาผูกกันมันก็ซ้อมไม่ได้ไง จังหวะมันไม่ได้เพราะนั้นเราเลยมี myCoach นะครับซึ่งเป็นโค้ชชั้นยอดในการฝึก
อ๋อ
ตีของเราเลยซึ่งปกติแล้วเราใช้กันยังไงเดี๋ยววันนี้เรามีผู้สาธิตครับเนื่องจากว่ามันหนักเดี๋ยวผมเจ็บผมเลยให้คนที่ <laughs> ตีเก่งมาสาธิตแทนมาสาธิตน้องฟิวคนเดิมคนดีสวัสดีครับ ซึ่งเดี๋ยวฟิวเขาจะเอาไปตีฟิวเขาจะเก่งกว่าผมมือมันจะสูงกว่าผมนะครับ เขาจะเอาไปตีได้คนนี้ข้อมือดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องท่าทางการตีเนี่ยสามารถใส่ได้ยกตัวอย่างเช่นเอาไปตบก็ได้แต่สำหรับคนที่เอาไปใหม่ อย่าเพิ่งเอาไปตบนะครับเดี๋ยวเจ็บแล้วเดี๋ยวคุณเอามาฟ้องผมเดี๋ยวไหล่ฉีกเดี๋ยวข้อมือฉีกอย่าเพิ่ง
อันนี้ถามได้ไหม
ว่า
พี่ฟิลเขาเคยตีไม้แบบน้ำหนักขนาดนี้มาก่อนไหม
ปกติใช้คำว่านักกีฬานะตีไม้น้ำหนักประมาณ90
อ๋อ อันนี้ก็เพิ่มมาอีกเกือบ50
ประมาณอีก50เดี๋ยวตีให้ดูก่อนเวลาตีซ้อมตียังไงตี warm เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้ว เห็นไหมมันจะตีเหมือนแบบเหมือนแบตธรรมดาเลยท่าทางอะไรก็จะเหมือนแต่หนักไหมนะครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะมันก็จะได้ซ้อมจริงอยากซ้อมแบบอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาเหวี่ยงก็ได้ก็จะได้ข้อมือไหนตีเคลียร์ได้เคลียร์ บางคนอาจจะคิดว่าไม้หนักตีเคลียร์ไม่ได้ เอ้าไกลด้วยนะครับ ก็ซ้อมตีเซฟตีเคลียร์ได้อยู่ นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาตีอย่างนี้มันปกติกันไปน้องมันเก่งเดี๋ยวเราจะให้ใช้ myCoach ตีแข่งกับเรา
โอ้โห
<laughs> เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม้มีผลต่อการตีมากน้อยแค่ไหน
อืม
และเราไม่ให้ตีปกติด้วยนะ จะเป็นตี2รุม1
เขาใช้ไมโครที่น้ำหนักสองเท่าก็เลยเอาสองไม้เพื่อเท่าฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราใช้2ไม้ได้สูสี เราก็จะยืน2คนเขายืนคนเดียวแล้วตีแข่งกันเอายังอ่ะพร้อมยัง มาดิ มาสิครับเอามาสิครับซึ่งผมจะคู่น้องนนท์เหมือนเดิมนะครับคู่น้องนนท์ไปแต่เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปเราจะนับแค่7แต้มนะครบ7แต้มปุ๊บเดี๋ยวจบเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะ ใสๆบอกเลย
เสมอภาค
เสมอภาคตรงมาแล้วเอ้ยมาให้เสิร์ฟก่อนด้วยต่อให้ โดนน้ำก่อน 1-0 ไม่ต่อให้ใช่ไหมนนท์
อ๋อ
ต่อให้ นนท์สู้ ไม้ดีว่ะไม้เดียวไม้ปกติ ไม้ 2-0 ครับต่อให้อยู่ เฮ้ย แต้มที่ภาคภูมิใจเฮ้ย 1-2 เฮ้ย นอน เฮ้ย 3-1 3-1 เท่าไหร่วะ 4-1 แล้วเหรอ เอาใหม่ไหม
เออ เออเออ
ยอม เอ้ยยอมรับไม่อันนี้ต่อให้จริงต่อให้จริง เฮ้ย 5-1 เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วลูก กูไม่เกี่ยวกับไม้ เกี่ยวคนมา ก็รับไม่ได้บ้างให้เกียรติพี่บ้างให้เกียรติพี่บ้าง โอเคครับใสๆครับ เราตามคาดผลนะครับ ครับยังคืนอีก ครับไม้นี้นะครับถ้าฝีมือเท่านี้ก็ไปตีเกมได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจ็บได้ก็ประมาณนี้ชนะครับเขาชนะ ไม่ได้เกี่ยวที่ไม้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ส่วนหนึ่งคนส่วนหนึ่งนะครับก็ไปเตรียมความพร้อมร่างกายเรื่อง skill เรื่องอะไรกันดีๆแล้วก็จะได้ตีแบดกันสนุกๆเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเรามี อะไรที่ป่วนๆปั่นๆกว่านี้อีกอันนี้ว่าหนักแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองเบาเลยเบาหวิวเลยเอามาให้ดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไมโค้ช